ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะเนาะ <coughs> ครับมื้อนี้นะครับอยากจะมาลงแนวทางนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับ พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวนะครับเพิ่น ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับมาทั้งไทยทั้งลาวนะครับ ในชุดเดียวกันนะครับ เอาเดินทางนะครับ พี่น้องฮอดเมื่อคืนประมาณ ตี 1 ตี 2นะครับ <coughs> โอ้ไกลนะครับพี่น้อง FC เดินทางไปส่งลูกชายอยู่ แถวชายแดนนะครับ <coughs> ครับถือว่า กันดารเราก็ลำบากนะครับ เอาฮอดบ้านปลอดภัยสุขูสุคนแล้วก็ โอเคแล้วนะครับ พี่น้องทั้งผู้อยู่ผู้ไป ทางหน้านะครับ <coughs> แนวทางมื้อนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ บวกลาวพัฒนานะครับ บวกตำลาว ครับตัวเลขของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับเพิ่นจะให้ ชุดเดียวนะครับ กับรัฐบาลไทยเลยนะครับตำลาวของเพิ่นนะครับ ฟันตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับ ครับส่วนชุดจับคู่นะครับที่มาจากตัวนะครับพี่น้อง เอา มารอชมนะครับ แนวทาง ตำลาวนะครับ ตำไทยนะครับ ครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เบิ่งสักก่อนนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ อยากเขียนไว้อยู่เมื่อคืนนะครับ ครับมาฮอดเด็กก็เลยรีบจดไว้นะครับ เลขวิ่งนะครับเลขเด่นนะครับเนาะ ครับตัววิ่งตัวเด่นนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับแนวทางตำไทยกับตำลาวนะครับพี่น้อง ตำไทยนะครับ ครับเลขวิ่งนะครับ5กับ7นะครับพี่น้อง ครับเม็ดเดียวนะครับ ครับ ตำลาวนะครับ ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับตำลาวนะครับมักจะไปออก เป็นรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง ครับตำลาวนะครับ ครับตัววิ่งของเพิ่นนะครับพี่น้อง93นะครับ36นะครับพี่น้อง ครับ93กับ36นะครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้นำนะครับ <coughs> ครับรัฐบาลไทยก็มีสิทธิ์ออกได้ตัวเก่าคือกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ให้มามักจะออกทั้งไทยทั้งลาวนะครับ ครับนี่คือแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ครับรอบนี้ก็ขอให้แตกนะครับขอให้ปังนะครับ ครับส่วนเลข3ตัวนะครับอาจารย์บ่ให้นะครับพี่น้องครับรอ หลังรัฐบาลไทยออกนะครับเลขตำลาวเนาะครับเนาะอันนี้เป็นชุด ตัวเด่นตัวจอของเพิ่นนะครับ ครับตำไทยนะครับ เอาลืมลงเลขวิ่งให้พี่น้องเฮานะครับ ครับเลขวิ่งนะครับพี่น้องก็คือ เลข9นะครับพี่น้อง ตำลาวนะครับวิ่ง9ตัวเดียว ครับวิ่ง9ตัวเดียวนะครับ ครับแคปหน้าจอครับพี่น้องนะครับ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับก็ขอให้โชคดีกันสุผู้สุคนนะครับ ครับผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้ แตกขอให้ปังนะครับขอให้โชคให้มันนะครับกับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ